สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ เอฟ ซี ค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นนะคะทุกท่าน วิ่งลูดเนาะพี่น้องเนาะถ้า ไม่ชอบนะคะก็รอดูเลขเด่นประจำวันกับมัดรวมได้ที่ท้ายคลิปเนาะค่ะทุกคน แนวทางนะคะทุกคนไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะใจขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่านมีสติในการรับชมและรับฟังแนวทางด้วยนะคะทุกคนเพื่อผลประโยชน์ของ เอฟ ซี เองนะคะทุกท่านคะ เอ่อเรามาดูกันก่อนเนาะทุกคนวันที่ ยี่สิบเก้า ว่าเข้าหรือหลุดเออยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปด หลุดไหมพี่น้องหลุดเกือบหมดนะคะแต่คู่ด้านบนมานะคะ แบบนี้นะคะทุกท่านจับแนวทางยากมากนะคะเรามาดูกัน หน่วยเฉพาะกิจห้าและสี่หลุดมาแปด เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ดคู่ด้านบนมาทั้งศูนย์ เจ็ดทั้งสอง เจ็ดนะคะทุกท่าน หน่วยกาชาดให้เก้าและแปดมาสี่ ศูนย์ เจ็ด หก ห้า นานๆทีจะเป็นแบบนี้ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์มาอีกครั้งทุกคน มัดรวมมาเลขห้าน้อยพิเศษนะคะให้หกและห้า นะคะ มาศูนย์ ศูนย์ สาม แปด เจ็ดสลับน้อยกับน้อยกาชาดพี่น้อง คู่ด้านบนมาศูนย์ สาม สาม ศูนย์นะคะมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุด น้อยปกติให้สี่และสามมาเจ็ด เอ่อหก ศูนย์ หก สาม หนึ่งนะคะเด่นมาสามเข้าคู่ตัวเจาะสาม หนึ่ง หนึ่ง สามมาน้อยเดียวพี่น้องคะ น้อย วี ไอ พี ให้สี่และสามมาศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด หกนะคะเด่นแยกหลุด มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันมาทั้งหนึ่งและหกนะคะทุกคนวันนี้ จับแนวทางยากพี่น้องคะถ้าเป็นแบบนี้หลุดเกือบหมดละพี่น้องหลุดเกือบทุกคนนะคะทุกคนที่มารับชมวันนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าไม่ดีให้ทุกคนหยุดนะคะตั้งแต่น้อยแรกสองน้อยแรกแล้วตามไปก็ ไม่คุ้มนะคะทุกคนมีแต่เสียซะมากกว่านะคะทุกท่าน เรามาดูนะคะวันที่ยี่สิบเก้ามาดูกันว่าทุกคนจะชอบไหม วันที่ยี่สิบเก้านะคะเจอผลการออกรางวัลวันที่ ยี่สิบแปดมาเนาะพี่น้องสี่ตัวบนค่ะ หน่วยปกติเจ็ดหกศูนย์หกนะคะหน่วยพิเศษห้าศูนย์ศูนย์สาม นอย วี ไอ พี สี่ศูนย์สองหนึ่งนะคะพี่น้องคะเอามาบวกกันพี่น้องเจ็ดบวกหกบวกหกบวกห้าบวกสามบวกสี่บวกสองบวกหนึ่งได้สามสิบสี่ สามสิบสี่ลบหนึ่งได้สามสิบสามบวกหนึ่งได้สามสิบห้าเจจะจับสองตัวเหมือนเดิมใครอยากได้สามตัวสามสามหนึ่งถึงสามสามเก้า สามสี่หนึ่งถึงสามสี่เก้า สามห้าหนึ่งถึงสามห้าเก้านั่นก็คือใครอยากได้หลักร้อยเอาเลขสามมานะคะทุกท่าน เมื่อวานนี้หลักร้อยเข้าไหมหลักร้อยแตกไหมนะคะหลุดหมดทุกหน่อยพี่น้องคะบอกเขาจักน้อย นะทุกคน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีไม่ค่อยไหลนะทุกคนหลักร้อยไม่ค่อยเข้านะคะพี่น้องคะช่วงเข้ากับเข้าดีพี่น้องช่วงรุดก็รุดเบิดจังสี่แล้วพี่น้องคะ มาดูกันทุกคนสาม สี่ ห้าตัวท้ายใจจะมาจับหนึ่งทางถึงเก้าให้ดูเผื่อท่านจะชอบ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ หนึ่งถึงสี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หนึ่งถึงห้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะคะคู่สามสี่คือคู่ผลรวมคู่สามสามคือคู่ผลลบคู่สามสิบห้าคือคู่ผลบวกนะคะทุกท่านคะ มาดูค่ะสามหนึ่งถึงสามเก้าเจมากสามสองนะคะ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่หนึ่งถึงสี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้านะคะห้าหนึ่งถึงห้าเก้านะคะห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะพี่น้องแล้วแต่ความมักความชอบเด้อพี่น้องเด้อมาดูตัวเด่นนะคะค่อยดูตัวเจาะ วันนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเหมือนกันแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ไม่เบิ้ล นะคะทุกคนมาดูตัวเด่นนะคะหน่วยเฉพาะกิจสี่และสามพี่น้อง หน่วยกาชาดศูนย์และเก้าหาวดีแต่น้องมึงนี่ พิเศษสองและหนึ่งนะคะทุกคนคะ ปกติหนึ่งและศูนย์ วี ไอ พี สองและหนึ่งเนาะค่ะทุกคนนอยที่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลคือนอยพิเศษและนอย วี ไอ พี นะพี่น้อง สองน้อยนี่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเนาะค่ะนอยกิจสี่และสามตัวเจาะสาม สาม สี่ สาม ห้า สาม สาม สี่ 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 ห้า สี่นะคะทุกท่าน หน่วยกาชาดศูนย์และเก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้านะคะ ศูนย์ประจำวันจันทร์เนาะทุกคนศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์สามารถใช้ได้ทุกทุกวันจันทร์ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์สามารถใช้ได้ทุกทุกวันจันทร์นะคะ นอยพิเศษกับนอย วี ไอ พี เหมือนกันสองและหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง ห้า สองนะคะ นอยปกติหนึ่งและศูนย์นะคะสาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่งมีแค่สามคู่ศูนย์ก็แล้วแต่ชอบนะคะศูนย์ประจำวันก็ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะทุกท่าน สองนอยนี้ก็เหมือนกันเนาะทุกคนนอย V กับนอยพิเศษเหมือนกันนะคะทุกท่านทีนี้นะคะ มัดรวมทุกรอบทุกนอยวันนี้อยู่ที่เลขเจ็ดและศูนย์ทุกคน เจ็ดมีคู่ไหนบ้างนะคะทุกท่านค่ะมีสาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ประจำวันก็ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์คือแล้วแต่ความชอบนะทุกคนตัวกับตัวเจ็ดตัวเดียวกันก็คือหนึ่งนะคะทุกคนก็แล้วแต่มักนะพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องค่ะปัจจัยเป็นของพี่น้องเอง ทีนี้นะคะเลขเด่นประจำวันวันนี้อยู่ที่สองกับเจ็ดเบิ้ลประจำวันคือสอง สองและเจ็ด เจ็ดนะคะ เอฟ ซี ขาวันจันทร์สองกับเจ็ด เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันทีนี้เรามาดูค่ะทุกคนถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านจับเด่นแยกกับมัดรวมหรือจะจับเด่นแยกกับเลขเด่นประจำวันก็ได้แต่จะจะทำให้ดูเด่นแยกกับ มัดรวมนะคะทุกท่านให้สังเกตน้อยก่อนค่อยไหลตามพี่น้องน้อยกิจกับ น้อยเฉพาะกิจสี่และสามมัดรวมเจ็ดและศูนย์นะคะ สี่ สาม สาม สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สามอย่างนี้เป็นต้น เนาะพี่น้อง ทีนี้นะคะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องคะ ใจจะพาทุกคน สังเกตฮานอยนะคะเดี๋ยวใจขออนุญาตเขียนวันที่สักครู่ก่อนเนาะทุกคนคะแนวทางก็อาจจะมาช้าบ้าง นะคะทุกคนบางวันใจก็ตื่นสายบางวันก็ตื่นเช้านะคะทุกคนแล้วแต่มือว่า แต่ละวันใจลงงานกี่โมงเนาะค่ะทุกคนคะบางมือกับพักผ่อน ยาวนะคะทุกคน <laughs> มาดูค่ะทุกคนสัง มาสังเกตฮานอยด้วยกันนะคะ นอยกิจกับนอยกาคือนอยวัดดวงทุกคนมีสติในการรับชมนะเมื่อวานนี้หลุดหมดนะคะ นอยกิจนอยกาคือนอยวัดดวง เอฟ ซี จะตามเด่นแยกจะตามมัดรวมหรือจะตามเลขเด่นประจำวันคือนอยวัดดวงให้ เอฟ ซี ล้วนๆหรือจะตามตัวเจาะนะคะทุกท่าน ถ้านะคะเด่นแยกไหลทุกคนไหลต่อได้เรื่อยถึงนอย วี ไอ พี แต่ถ้าเด่นแยกหลุดนะคะทุกคน สองนอยหรือสามนอยแรกนะคะให้ทุกคนมาดูเจ็ดกับศูนย์มาหรือไม่สองกับเจ็ดมาหรือไม่ นะคะ ตัวไหนไหลตามตัวนั้นแต่ถ้าหลุดนะคะใจไม่อยากให้ทุกคนตามหนึ่งกับศูนย์และสอง หนึ่งนะคะทุกคนคะ ถ้าหลุดหมดนะทุกคนยังอยากถ้ายังอยากตามดูให้ทุกคนตามตัวเลขที่ไหลตั้งแต่นอยกิจนอยกานอยพิเศษมา ว่าเขาไหลอย่างพี่น้องลงท้ายนะคะสมมุติว่า ไหล สี่เนาะสาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่อย่างนี้เลขไหลคือเลขสี่นะคะแต่ว่าถ้าไหลสเปสปะ ทุกคนไม่ต้องตามนอยปกติและนอย วี ไอ พี นะคะโอกาสเข้ามันยากพี่น้อง โอกาสเข้าหนึ่งกับศูนย์และสอง หนึ่งเนี่ยค่ะทุกคนมือไม่มีไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างเมื่อวาน ไหลสเปสปะตามยังไงก็ไม่รอดนะคะทุกท่าน เนาะพี่น้องกะแล้วแต่ความมาความชอบเนาะค่ะทุกคนแอดมินก็ได้แค่ห่วงนะคะ ก็ไม่สามารถทราบได้ก็ไม่สามารถ บอกใครได้มากนะคะ ทุกคนก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทุกท่านก็แล้วกันนะคะ ทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮานอย ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะโชคโชคมันมันสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ